โอ้ ดีเนาะ โอ้ เว้นพอคำ พอดีบ่เว้นพอคำ ขาได้มาหมดป่ะ ถ้าเสียหยา ปวดขาเถอะ อ๋อ
อืมเรื่องสองกว่า
แม่แก้ว แม่ลิ้นจี้เด้
มีอะไร แทนข้าวให้บาง
เด้
สุดประตูเขา
มีกายนี่มาป่ะ
ประตูเขา ประตูปิด
อ๋อ กลับไปบ้านหลาย เฒ่าแน่แก่แน่บัดแม่บุญถึงคือว่ากลับมาใส่แล้ว ออกมาข้างนอกแม่ปะล่ะ อืม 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 ว่าลูกข้าหลานดึงไว้ตี ยังเฒ่ายังแก่ลูกหลานยังหักแล้ว ยังมรดกหลายผมยังหักแล้ว เออ นี่ลูกหลานมาจากทางเขาสวนกวางไปอยู่ ภูเวียงน้ำ อืม เฮ็ดจากภูเวียงทำมาหาเลี้ยงชีพก็ ครอบครัวก็เลยกลับบ้านกลับช่องไปอยู่ทางเขาสวนกวางก็เลย อยากมาปฏิบัติก็เลยว่าไปอยู่กุฏิ บอนที่พวกญาติโยมเฮ็ดครัวเฮ็ดหยัง เออหลังถือไม้ก็ไม่มีผู้ใดเท่าใด ก็มีห้องพักห้องน้ำห้องทา อยู่ส่วนผู้พอออกไปอยู่น้ำเต้นหลังน้อยๆก็ได้หรอก แล้วก็มีโยม มาอยู่โอ้โหล่ะวันธรรมดา วันพระก็หลายอยู่ บ่มีก็บ่เป็นตาญาติตะกัวดอกก็มีพระเจ้าพระสงฆ์ก็อยู่หลาย อยู่ <coughs> ญาติโยมอยู่แถวแถวรอบๆก็หลายแต่ว่าเพิ่นก็บ่อยู่ สอดแจ้งเพิ่นสัตตหะอยู่ทางในก็อยู่เด้อๆก่อนที่แจ้ง กลับไป พักอยู่ทางในเอา พรรษา อธิษฐานบนใดก็ต้องรักษาพรรษาอยู่ในสถานที่นั่น พวกแม่ที่แม่ขาวกันมานั่งข้างนอกก่อนที่แก้งกลับเขาทางใน โดยเฉพาะญาติโยมผู้ที่มา ถือศีลปฏิบัติธรรมจากทำทานก็มี แนวหุงเข่าหุงน้ำก็มี พวกอยู่ประจำนี่ก็มี หุงข้าวใส่บาตร สมบูรณ์แบบได้ทานน้ำได้รักษาศีลน้ำเจริญเมตตาภาวนานำโดยเฉพาะภาคปฏิบัติอยากให้เน้นนักภาคปฏิบัติ เดี๋ยวนี้กำลังช่วงระยะมันแรง เป็นโอกาสดีเฝ้า เร่งไว้เดี๋ยวติเสียสัจจะเด้บัดฝนตกฝนลงก็ถือว่าเดินเดินจงกรมเด้ เดินเพื่อไว้เตรียมง่ายๆจังสิ เดือนบ่ตก บ่ยอมเศร้าหางสั่นนะ หรือขันบ่แกล้งก็บ่ยอมเศร้า ว่าไปจังสั่น เมื่อมันเดินซื่อๆนี่เรา จิตใจก็มีสมาธิมีสตินำนั่งก็คือกันเพราะมันนั่งซื่อๆโดยบ่มีความรู้ ให้มีความรู้คำว่าลมหายใจเข้าหายใจออก แล้วไปคลองใจว่าพุทโธ กับลมหายใจเข้าออกจังมันจังสี่อยู่ไปหลายอย่างมันจะคลองใจ ถ้าจะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ให้ตัดสินใจเอา สิ่งใดถูกจริตนิสัย ไม่ถูกก็ดัดมาตามแนวทางของพระพุทธเจ้าจะดีกว่า ถ้าเอาตามใจชอบตามถูกจริตนิสัยมันก็ไม่ได้อีกเพราะนิสัย ของเราถ้าหากเราไม่ดัดใส่ธรรมของพระพุทธเจ้ามันก็ไป ตามกิเลสนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเหตุผลของพระพุทธเจ้าจะไม่หนึ่งไม่มีสอง พิจารณาละเอียดแล้วถ้าเห็นลมเห็นใจ มันเป็นเครื่องวัดง่าย ถ้าเห็นลมเห็นสมาธิเป็นสมาธิ ถ้าไม่เห็นลมแปลว่าเราสติไม่ดีพลั้งเผลอไปแล้ว กลับมาใหม่ดึงมาใหม่ถ้าไม่เห็นดึงมาใหม่ ถ้าไม่อยู่จริงๆก็อธิษฐานจิตใจนั่งไม่กระดุกกระดิก หนึ่งชั่วโมงเต็มๆเนี่ยมันจะทนได้ไหมจะเห็นทุกขเวทนาไหม นะ ถ้าทุกขเวทนามาแล้วมันกลัวตายมันไม่ไปไหน โอ้เกลียดกูจะตายจะรอตายเป็นตายที่ นั่นแหละถ้ามีปัญญาฆ่ากิเลสสู้ตรงนี้แหละคนใดเห็นทุกข์คนใดเห็นธรรมเมื่อเวลาปฏิบัติธรรมยังไม่ได้เห็นทุกข์ไม่รู้รสชาติของทุกข์ ไม่รู้รสชาติแห่งการหมดทุกข์ นั่นหมดทุกข์แล้วได้พระพุทธเจ้าไปตรัสรู้แล้วหมดทุกข์แล้วหมดการเกิดแล้ว นั่นเหตุ เหตุอะไรจึงจะรู้ว่าหมดการเกิดก็มันไม่ทุกข์ไม่เกิดอีก ง่ายง่ายไหมล่ะวิธีจะดัดจะรู้ นั่งไปเท่าไหร่มันก็ไม่เกิดขึ้นมาถ้าเราได้ชัยชนะแล้ว ยกเว้นเฉพาะยังไม่ได้ชัยชนะ คำว่าดับทุกข์มันไม่ใช่ง่ายๆนะบางทีมันยกเข้ามาหายชั่วคราว ยกสองมาอีกยกสามมาอีกเอา เอาไปถึงไหนถึงตายแล้วนะ นั่นถ้าปล่อยวางตายได้เราก็ไปแล้ว ไม่กลัวแล้วกิเลสก็กลัวที่ถ้าเราปล่อยวางส่วนมากเราก็ไปติดฆ่าตายฆ่าตายกูติดตายกูติดตายโอ้ยทำพูดทำไมเราเมื่อกี้ความตายของเรามันเที่ยงแล้วก็ให้มันเห็นตาม ที่พูด พูดได้แต่ทำไม่ได้จะว่ายังไงอ่ะใครก็พูดได้สอนในนกแก้วก็พูดได้ ไปสวรรค์นิพพานไปสวรรค์นิพพานนกแก้วยิ่งท่องเก่งนะ ไปได้หรือเปล่าทีนี้ เห็นสวรรค์เห็นสวรรค์เห็นสวรรค์ลองท่องดูที่ได้เห็นหรือเปล่า นั่นเหมือนทานอาหารนะหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวถ้าไม่ทานมันจะรู้จักมันจะอดมันจะหมดแล้วล่ะความหิว นั่นเวลารับประทานมันก็จะรู้ว่า อิ่มมันเป็นยังไง หมดความหิวเป็นยังไงน่ะง่าย ให้รีบเร่งเน้นอย่างเดียวคือให้ทำเท่านั้นแหละไม่มีอะไรหรอกในจิตใจของคนเรา ขาดการกระทำ หรือขาดการดู ก็ไม่เห็นไม่รู้ ถ้าเทียบอาหารขาดการรับประทาน ง่ายไหม นั่น มีแต่ว่าทำไม่ได้ไปปฏิเสธก่อน ยังไม่ทำก็ว่าทำไม่ได้เออ เวลาหิวข้าวยังไม่หิวก็ว่าอิ่มไหมล่ะ ไม่เห็นปฏิเสธสักที นั่นเพราะฉะนั้นให้เร่งสมาธิให้มากๆพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียรนั่นคำของพระเจ้าเพียรพยายามด้วยอำนาจบุญกุศลของตนโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ที่เสียสละมารวมกันสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิเจริญเมตตาภาวนาปฏิบัติตามคำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นั่นตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามคำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า บุญกุศลที่เราได้ทำแล้วนี้นั่นจงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะเข้าสู่มรรคผลนิพพาน ถ้าหากเราได้ปฏิบัติแล้วจิตใจของเราก็จะจงเห็นสวรรค์จงเห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด
ที่จริงมันไม่สะอาด
อืม
มันต้องมีผ้าที่ว่า
ไม่มีอะไรมาก
น้ำยาดู
เออเอาถ้าไม่มีอะไรก็ ความกัน เลิกเลยจะข้ามพวกจะเข้ากลางวัน อะระหังสัมมา
มา สัมพุทโธ
สัมพุทโธ
ภะคะวา บุ ทธังภะคะวันตังอะภิวาเท ส วากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสส มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ